กฎข้อที่ หกสิบ จงเป็นคนอัธยาศัยใจคอดี บรรยากาศในการใช้ชีวิตของผู้คนยุคใหม่ เต็มไปด้วยความวุ่นวายเร่งรีบ ความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยรายวัน การชิงดีชิงเด่นด้วยขั้นตอนที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อน สิ่งเหล่านี้อาจทำให้เราหลงลืมไปว่า คนที่เราพบปะพูดคุยด้วย เขาก็เป็นมนุษย์ที่มีหัวจิตหัวใจ ไม่ใช่จะมาเขี่ยกระเด็นให้พ้นทาง อย่าหมดประโยชน์ หรือมองว่าอีกฝ่าย ง่ายต่อการฉกฉวยหลอกล่อ สังคมปัจจุบันทำให้เรามองข้ามหัวคนอื่น ไม่ให้เกียรติไม่ใส่ใจ โดยคิดง่ายๆว่า แค่พูดขอบคุณ หรือยกยอสักหน่อย เท่านี้อีกฝ่ายก็ปลื้มไปหลายวันแล้ว การคิดแบบนี้บ่งบอกถึงความไม่จริงใจ แต่กลัวคนอื่นจะมองว่าเรานิสัยไม่ดี เลยพูดอะไรนิดๆหน่อยๆ พอเป็นพิธีให้อีกฝ่ายตำหนิได้ไม่เต็มปาก ดูเผินๆก็เหมือนมีมารยาทดีใช่ไหมคะ แต่แท้จริงแล้ว คุณไม่เห็นเขาอยู่ในสายตาเอาเสียเลย ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างสู้ซ่าเฟี้ยวฟ้าว คุณก็ต้องกลับเนื้อกลับตัวใหม่ ให้เป็นคนจริงใจ ตรงไปตรงมา มีเกียรติเชื่อถือได้ ไม่มีอะไรแอบแฝงซ่อนเร้น เป็นคนที่คนอื่นยกมือไหว้ได้อย่างสนิทใจ เป็นตัวของตัวเอง แบบรู้จักกาลเทศะ มีอารมณ์สดชื่นรื่นเริง ใจดีมีอริยะและมารยาท คุณจะพูดคำว่าช่วยหน่อยนะคะ และขอบคุณ โดยไม่เกี่ยงว่าจะต้องพูดบ่อยสักแค่ไหนในแต่ละวัน คุณต้องเข้าใจอกเขาอกเรา รู้จักยกย่องให้เกียรติคนอื่น อยากให้ของขวัญก็ให้ โดยไม่จำเป็นต้องรอวันสำคัญ รู้จักซักถามแสดงความใส่ใจ ในสิ่งที่คนใกล้ตัวของคุณกำลังพูด จงมีแก่ใจถามไถ่สารทุกข์สุขภาพของผู้คนที่อยู่รอบตัว ถามถึงความอยู่ดีมีสุข ความฝัน ความหวัง ภาระการงาน และหาเวลาไปช่วยแก้ไขปัญหาให้พวกเขาบ้าง มีเวลาใส่ใจในสิ่งที่พวกเขาต้องการและจำเป็น แต่ถ้าคุณไม่รู้หรือยังไม่สามารถทำอะไรได้ ก็ให้รับฟังอย่างตั้งใจ แสดงให้เห็นว่าคุณยังรักพวกเขาอยู่ อย่าให้ความใจดีที่ไร้ซึ่งความใส่ใจ มาทำลายความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เรามักมองข้ามคนใกล้ตัว แต่ใส่ใจคนที่เรารู้จักอย่างผิวเผิน เราพูดดีและให้กำลังใจเพื่อนร่วมงาน แต่พอกลับมาบ้าน เราก็กลายเป็นคุณพ่ออารมณ์เสีย เป็นสามีภรรยาที่หน้าบูด ไม่ยิ้มแย้ม นี่คือตัวอย่างของการไม่ใส่ใจคนใกล้ตัว พวกเขาจึงกลายเป็นมนุษย์ล่องหน อยู่ท่ามกลางงานวุ่นวายทั้งหลายทั้งปวงของคุณ ทั้งที่จริงแล้ว คู่ครองและคนใกล้ชิดของเราทุกคน ควรได้รับการใส่ใจมากกว่าใครๆทั้งหมด และโปรดอย่าลืมว่า คนในครอบครัวคือ บุคคลสำคัญที่สุดในโลกสำหรับเราอีกด้วย ดังนั้น คุณต้องทำอะไรให้พวกเขาเห็นว่า คุณจริงจังกับเรื่องนี้ หากคุณผู้อ่านท่านใดได้ปฏิบัติเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วอย่างสม่ำเสมอ ฉันก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพราะชีวิตคุณจะมีความสุขสงบมากขึ้น ฉันเคยอ่านเรื่องของหนุ่มน้อยคนหนึ่ง ที่ชอบซื้อกระเป๋าถือให้ภรรยาอยู่เป็นประจำ บางแบบที่ซื้อมาก็ไม่ได้เข้ากับบุคลิกการแต่งกายของภรรยาแม้แต่น้อย บางทีก็ใบเล็กเกินไป บางครั้งก็ใหญ่สมบุกสมบันเกินตัว เป็นอย่างนี้อยู่เสมอ ฝ่ายภรรยาก็เฝ้าอธิบายกับสามีว่าเธอโตแล้ว เธอซื้อกระเป๋าเองจะถูกอกถูกใจมากกว่า แต่ฝ่ายสามีก็ได้แต่นั่งคิดฝังหัวว่า สไตล์ของเขาล้ำเลิศกว่าภรรยามาก ในที่สุด เธอก็เลยแก้เกมด้วยการซื้อกระเป๋าให้กับเขาบ้าง งานนี้ฝ่ายสามีแทบใบ้กิน ฉันออกจะชื่นชอบวิธีแก้ปัญหาอันน่าทึ่ง สไตล์ลัทธิเซนของฝ่ายภรรยามากทีเดียว เธอไม่ได้ฉุนเฉียวหน้าหงิกหน้างอ หรือเอตโรปึงปังแต่ประการใด แค่แหย่เขาสนุกสนุกเท่านั้นเอง ฉลาดล้ำจริงแม่คุณ ต้องเป็นคนจริงใจตรงไปตรงมา มีเกียรติและเชื่อถือได้